ยืนลูกก่อนยืนก่อนนะลูก ปี2เข้าที่ยืนไว้ก่อนนะลูกเข้าที่ยืนไว้ก่อนปีเท่านี้ไปเลยนะลูกนะ ไป นี่ <laughs> บอลหายครับประธานโทษ หาเจอแล้วครับไปแล้วอ้าวหายอีกแล้วครับเอาแล้วครับสูสีครับตอนนี้ครับสูสีแล้ว เอา สีไหนฮะจะ หมายที่สองครับ หมายที่สอง สีฟ้าแล้วครับมาเลยครับสีฟ้าครับ มาไม่ต้องรอเพื่อนลูก เอาแล้วครับไม่แน่จะเปลี่ยนเหมือน ผู้หญิงนะโอ้ยนี่ฮะโอ้โห ฉลามเลยฮะตอนนี้ฮะ โอ้พุ่งได้สวยครับอะไรหายลูกอะไรหายฮะไม่ต้องมาเลยฮะไม่ต้องเฮ้ยอะไรหาย เฮ้ยโอ้โห สีฟ้าเข้าฮะโอ้สีแดงพะวงของหายฮะ เสียดายฮะสีแดงฮะพุ่งมาดีเลยฮะ อ้าว สีแดงน่าเสียดายครับนะฮะ เหรียญทองครับสีฟ้า